ข่าวแรกเป็นข่าวด่วนมีรายงานข่าวว่ามีการขู่วางระเบิดบนเครื่องบินสายการบินอินเดียแอร์ไลน์นะคะ
ใช่ ใช่ครับทำให้เครื่องบินลำนี้ต้องลงจอดฉุกเฉินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ค่ะ
คืออินเดียแอร์ไลน์ลำนี้เนี่ยเส้นทางจากเดลีมาสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับแต่ว่าระหว่างที่ขึ้นเครื่องเนี่ยมีคนถูกโทรศัพท์ไปแจ้งที่อินเดีย
ค่ะ
ว่าขู่วางระเบิดว่าเครื่องบินลำนี้มีการวางระเบิดก็เลยต้องตัดสินใจลงนะครับที่สุวรรณภูมิเป็นการลงแบบพิเศษแบบฉุกเฉินใช่ครับตอนนี้ทุกอย่างยังเรียบร้อยอยู่แต่ว่าก็ยังต้องมีการตรวจสอบทั้งสัมภาระและก็ผู้โดยสารทุกคนบนเครื่องบินลำนี้ทั้งหมดอยู่เหมือนกัน
ฉุกเฉินค่ะ นะคะตอนนี้นะคะกำลังตรวจสอบแล้วก็กำลังสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะโดยมีรายงานว่าทางท่าอากาศยานนั้นจะแถลงข่าวการเกิดเหตุครั้งนี้ก่อนเวลา
ครับ
24 นาฬิกานะคะ
ครับ
ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่คุณกรณ์ประการนันทกุลนะคะเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นเป็นผู้สื่อข่าวที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะคุณกรณ์อยู่ในสายแล้วค่ะเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังหน่อยค่ะ
ครับ คุณกรณ์สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมตกลงเครื่องลงจอดเรียบร้อยคุณกรณ์เล่าให้ฟังหน่อยว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับโดยภาพรวมครับ
โดยภาพรวมนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยนะถูกเจ้าหน้าที่การท่านะฮะเข้าไปต้อน นำไปต้อนรับนะฮะ ก็คือยังไม่มีใครออกมาที่สนามบินนะที่โรงพักนะครับพี่ครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของ EOD นะฮะตรวจค้นตามสัมภาระอย่างละเอียดอยู่นะฮะตอนนี้ยังไม่มีใครออกมาจากเครื่องบินนะครับพี่ครับ
ครับครับตอนที่ลงจอดแล้วผู้โดยสารลงมาต้องลงมาด้วยวิธีการสไลด์ตัวลงมาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับครับพี่ ได้รับรายงานว่ามีบาดเจ็บเล็กน้อยหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับพี่ครับแต่
หมายถึงบาดเจ็บ
คือ
ยัง
ตอนสไลด์ลงมาใช่ไหมครับ
อะไรนะครับพี่ครับ
คุณกรณ์หมายถึงว่าเขาบาดเจ็บตอนที่เขาสไลด์ลงมาจากเครื่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่ครับแต่ไม่ได้
อืม
บาดเจ็บเยอะฮะแต่บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่แบบนั้นครับพี่ครับ
ครับ
ค่ะการดูแลผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือที่อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนที่คุณกรณ์ไปถ่ายภาพเหตุการณ์นั้นตอนนั้นเขาดูแลยังไงอะคะ
ผมอยู่ด้านนอกนะฮะแต่ว่าพอผมมาที่สถานีท่าอากาศยานเนี่ยนะมีทีมแพทย์นะฮะสลับกันเข้าออกอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันครับพี่แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นผู้โดยสารทั้งหมดครับพี่ตัวผมยังไม่เห็น
ค่ะ
ครับครับและตอนนี้ที่อยู่ที่สายตำรวจที่ท่าอากาศยานเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานมาให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างแล้วหรือยังครับ
ครับ ยังไม่มีครับพี่มีแต่ทางใบเฟสของทางท่าอากาศยานออกมาชี้แจงนะฮะเป็นระยะระยะนะครับพี่ครับ
ครับครับครับลำนี้มีผู้โดยสารทั้งหมด231คนลูกเรืออีก10คนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับพี่
เดี๋ยวบรรยากาศถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมในแง่ของผู้โดยสารหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมคุณกรรายงานให้เราทันทีนะครับ
ครับผมยินดีครับ
นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มีข้อมูลล่าสุดนะคะจากทางการท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะคุณชดานิสาชำนาญเวชรองผู้อำนวยการการท่าอากาศยานนะคะ ออกมาระบุว่าเมื่อเวลาประมาณ 18:50 น.ศูนย์รักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้รับแจ้งจากหอบังคับการบินว่าเที่ยวบิน AI 332 เส้นทางนิวเดลีท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของสายการบินแอร์อินเดียถูกขู่วางระเบิดนี่เป็นคำชี้แจงนะคะโดยเที่ยวบินนี้นะคะตามตารางการบินนั้นมีกำหนดที่จะเดินทางมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในเวลา
ครับ
19:20 น.หลังจากได้รับแจ้งเหตุได้มีการประกาศใช้แผนฉุกเฉินบทที่ 9 กรณีการขู่วางระเบิดท่าอากาศยานนะคะโดยเมื่อเวลาประมาณ 19:10 น.เครื่องบินลำนี้ก็ได้ลงจอดที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอย่างปลอดภัยค่ะ
แล้วก็มีการอพยพผู้โดยสาร 231 คนลูกเรือ 10 คนออกจากเครื่องทันทีนะครับต้องมีการตรวจค้นร่างกายแล้วก็อย่างที่เมื่อสักครู่คุณกรณ์บอกไปว่าเจ้าหน้าที่ EOD หรือว่าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดขึ้นไปตรวจสอบเครื่องบินรวมถึงมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำตามแผนฉุกเฉินทั้งหมดนะครับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการนำสัมภาระของผู้โดยสารตรวจสอบตามขั้นตอนอย่างละเอียดที่สุดแต่เบื้องต้นก็มีการดูแลผู้โดยสารตามกฎเกณฑ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็น่าจะเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้จนถึงขณะนี้นั้นก็ยังไม่มีผู้โดยสารออกมาเพราะว่าต้องมีการผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดนั่นเองนะคะ
ใช่ นะครับ
น่าจะใช้เวลาประมาณเที่ยงคืนนะคะถึงจะเสร็จสิ้นนะคะ
ครับยังไงก็ติดตามได้นะครับถ้ามีความคืบหน้าที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเดี๋ยวคุณกรณ์รายงานเข้ามาทันทีแต่ถ้ายังไม่มีก่อนเที่ยงคืนหรือว่าเที่ยงคืนติดตามได้อีกครั้งในข่าวของเรานะครับ
ค่ะ นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างเข้มงวดนะคะแล้วก็ตอบสนองอย่างฉับไวเลยสำหรับการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของเรานะคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ